สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสาคูหมาหน้าหวานทุกคน วันนี้แอนจะพาทำพิซซ่านะทุกคน อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เพราะแอนอยู่ติดถนนใหญ่ร้านแอนติดกับถนนใหญ่เดี๋ยววันนี้แอนจะทำพิซซ่าหน้ากุ้ง spicy แต่ไม่มีกุ้งนะทุกคน แต่เราจะใช้ แฮมแทน อ้าวไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พอเราจิ้มแป้งเสร็จเราก็จะทากุ้งเอ้ยซอส spicy อันนี้เขาทาซอสตอนนั้น แล้วทาซอสเยอะๆมันจะได้แซ่บ พอเราทาซอสเสร็จเราลงอะไรต่อ ปูอัดนะทุกคนปูอัด ลองวางปูอัดบางๆ ใส่พอเป็นพิธี พอปูอัดเสร็จแล้วจริงๆเขาต้องใส่กุ้งนะแต่ว่ากุ้งเราหมดแล้วเราจะใส่แฮมแทน ก็ แล้วก็โรยลงไป อยากใส่มากใส่น้อยก็ใส่ไปเลย ใบก็เป็นสับปะรดนะทุกคนสับปะรดกระป๋องนะอย่างที่แอนเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ ว่าใช้สับปะรดตัวไหนนะทุกคน นี่นะทุกคน อันนี้เราจะใส่พริกหวานด้วย เพิ่มอรรถรสในการกิน นี่นี่คือพริกหวานเหรอ เอา ให้มันเพิ่มสีสันนะทุกคน แล้วก็โรยแล้วก็โรยลงไป อะไรเนี่ย
ผงสไปซี่
เออไปผงสไปซี่นะทุกคนเพิ่มอรรถรสลงไปอีก ให้มันหัวเป็นสไปซี่นะทุกคน ใส่หลายๆผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นี่ ต่อไปแล้วก็นี่เลย มายองเนส โรยลงไปบีบใส่ไป มักกับใส่บ่มักกับบ่ใส่ก็บอกลูกค้าพ่อแม่ค้าได้นะจ๊ะ นี่แล้วก็ตามด้วยซอสส้ม หน้าตาก็จะแบบนี้นะทุกคนสีสันสวยงามมากแบบนี้นะจ๊ะนี่ไปก็ตามด้วยนี่ ชีส แล้วก็ขูดชีสลงไป อันนี้ชีสนี่บอกพ่อค้าได้นะทุกคน เพิ่มชีสไม่เพิ่มชีสชอบมากชอบน้อยบอกกันได้เดี๋ยวเราจัดให้ ก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาลงเตาแล้ว ได้อย่างนี้นะเราจะลงเตา
อ้าว
นี่เตาเราใช้แบบลมร้อนนะทุกคนเขาจะใส่เตาแบบลมร้อน เราจะอบอยู่ประมาณ ห้าถึงหกนาทีมั้งถ้าหนูอบนะถ้าเป็นแอนอบจะอบอยู่ประมาณห้าถึงหกนาทีนะเพื่อแอนจะวอร์มเตาไว้ก่อนนะทุกคนให้เตามันร้อนก่อน
เสร็จแล้วนะทุกคนเตรียมดูนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้
เอาไปตัดนะทุกคน ก็จะได้แบบนี้
ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ชีสยืดมากเลยนะ
ชีสยืด
เดี๋ยวนะทุกคน
อืม